สวัสดีค่ะ อยู่กับ Charms Kaset นะคะ Charms Kaset เป็นลูกพี่ลูกน้องค่ะ เป็นช่องเล็ก เป็นในเครือของไทยชาร์มส์เดนมาร์กเสน่ห์ไทยเดนมาร์ก วันนี้ภูมิใจนำเสนอ มะกอกป่าค่ะ รีวิวนะคะ รีวิว เห็นต้นแบบนี้นะคะ พี่น้องคงจะพอจะเดาๆรู้ๆว่ามันคืออะไรนะคะ ดูสิคะว่านี่ เม็ดข้างในเขาอะค่ะ คือตัวนี้จ้า มะกอกป่าของไทยนะคะ โตแล้วที่ประเทศเดนมาร์กนำเข้านะคะมะกอกป่าที่เรานำเข้า ก็กินใส่ส้มตำตำน้ำพริกนะคะ เก็บเมล็ดไว้ เอามาลงดินแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ลงไว้ 3 เม็ดนะคะ แต่ก็ไม่เคยได้ติดตามดูเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าการเพาะมะกอกเนี่ยมันเป็นยังไงต้องทำอะไรยังไงไม่รู้เรื่องเลยค่ะ จิ้มใส่ดินเฉยๆวางไว้เหมือนเมล็ดของอะโวคาโดแบบเนี้ยลอยๆอยู่บนดินแบบนี้แหละค่ะ แล้วดินในกระถางนี้ก็แบบง่ายๆนะคะ มีสารพัดรวมกันอยู่เนี่ยค่ะ ทั้งใบกังก้อนะคะ ที่บ้านเรียกใบกังก้อก็คือชะพูค่ะ ต้นชะพูนี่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 คือต้นชะพู แล้วก็มีกระชายค่ะ กระชายคือต้นนี้นะคะ แล้วก็มีมะยงชิดค่ะ มะยงชิดคืออันนี้จ้ะนี่นี่แล้วก็มีย่านางแต่ย่านางตายนะคะย่านางก็คือเอามาเสียบไว้ มะกอกขึ้นมานะคะ ตกใจค่ะ คือไม่เคยได้สังเกตสังการเลยไม่รู้ว่าตอนที่เขางอกมาใหม่ๆ เป็นลักษณะยังไงไม่เห็นอีกทีคือต้นเนี่ยสูงประมาณ 10 เซนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่น้องข้าวก็เลยจะขอเอากลอนมะกอกที่ตัวเองได้แต่งไว้นะคะ มาอ่านให้พี่ๆน้องๆฟังนะคะกลอนมะกอกที่แต่งไว้ใส่ส้มตำแซ่บนัวนะคะ เรียกว่านานแล้วจำไม่ได้ว่าเดือนอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าเดือนอะไรที่คุณแม่น้องข้าวตำส้มตำครั้งนั้นแล้วก็เอามะกอกมาใส่ใน เอาเมล็ดมะกอกมาใส่ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นเดือนอะไรเนาะคือแบบนานมากๆเลย เอาเป็นว่าเรามาอ่านกลอนกันก่อนแล้วกันค่ะเป็นกลอนน่าจะเป็นช่วงต้นปีนะคะ พี่น้องคะเป็นกลอนที่แต่งรองลงมาจากกลอนมะกรูดนะคะ มะกรูดไทยอะค่ะ แล้วก็มาแต่งมะกรูดไทยนั่นก็คือเพาะมะกรูดเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาแต่งเรื่องมะกอกนะคะ เริ่มกันเลยจ้า รู้มะกรูดก็ต้องรู้เรื่องมะกอก อยากจะบอกมะกอกไทยมาไกลมาก ซื้อได้จากร้านเอเชียหาไม่ยาก ไม่ลำบากยากแค้นในแดนดง มะกอกฝรั่งมะกอกน้ำมะกอกพง โอลีป่ง สรรพคุณนั้นมากมี เนื้อรสเปรี้ยวช่วยปรับธาตุน้ำดี รากใบมีรสฝาดเปรี้ยวเคี้ยวแก้ท้องเสีย แซบนัวเนีย ใส่ส้มตำยำหน้าเจี๊ยะ ช่วยให้เพลียหายพัน เพลิดชิวหา ก็หมายความว่ามะกรูดเนี่ยนะคะ ที่ทำไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ซื้อมะกอกมา แล้วก็เอามะกอกตำส้มตำค่ะ แล้วก็แกะเป็นเม็ดออกมาเนี่ยค่ะ ก็เลยมานั่งพินิจพิจารณาว่า เอ๊ะ เรารู้เรื่องมะกรูดไปแล้ว เราก็ต้องมารู้เรื่องมะกอกนะคะ เป็นมะกอกของไทยค่ะ เป็นมะกอกป่าของไทยนะคะ ก็ไปซื้อมาจากร้านเอเชียนะคะ พอมีให้ซื้อหาที่ประเทศเดนมาร์กจ้ะ บางพื้นที่ถ้าอยู่ใน ต่างจังหวัดไกลมาก แล้วก็ไม่ได้อยู่ติดกับ ร้านเอเชียที่มาจากเอเชียเนี่ยก็อาจจะไม่มี เพราะว่าถ้าเป็นร้านปากีสถาน ร้านอาบังก็อาจจะไม่มีมะกอกนะคะ แต่ ไม่ไกลจากเมืองที่คุณแม่น้องข้าวอยู่นี่เขามีมะกอกขาย ไม่ได้มีตลอดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเขามาช่วงไหนช่วงไหนแล้วเราไปเจอหรือเปล่าเท่านั้นเอง บางครั้งเราก็ไปไม่เจอค่ะ เพราะว่าเขาก็มีคนอื่นมาซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ แต่นี้คุณแม่น้องข้าวก็ไปซื้อมาใส่ส้มตำแซ่บอร่อยมากนะคะ ก็เรียกว่าพอจะหาซื้อได้ในต่างแดนมะกอกนะคะ เรามารู้เรื่องมะกอกกันว่ามะกอกทั้งหมดในโลกใบนี้จะมีประมาณ 4 ชนิดนะคะ ที่เรียกว่ามะกอกฝรั่งอันนี้ก็จะเป็นมะกอกหวานนะคะ แล้วก็มะกอกน้ำที่เราเอามะกอกน้ำมาทำ มากินกับน้ำจิ้มอะไรอย่างนี้นะคะ กินแบบสดๆค่ะ มะกอกพงก็หมายความว่ามะกอกป่านี่แหละค่ะ นี่มะกอกป่าที่เม็ดจะโตๆใบจะลักษณะแบบนี้เนาะ เอามาทำยำใบมะกอกนะ ตอนที่เขาโตแตกใบอ่อนเนี่ยมันอร่อยมากนะคะ พี่น้อง เรามาลุ้นกันว่ามะกอกต้นนี้จะโตมากน้อยแค่ไหนค่ะ แล้วก็ มะกอกโอลีฟเป็นมะกอกแบบสเปนนะคะ oliven olive มะกอกนั่นเองนะคะ สรรพคุณของมะกอกแต่ละชนิดนี่ก็เยอะแยะตะแปะนะคะ คร่าวๆเนี่ยมะกอกเขาก็จะมีรสเปรี้ยวเราก็มาใส่เนี่ยค่ะ ใส่ยำใส่ส้มตำใส่น้ำพริกนะคะ แล้วเขาก็ช่วยปรับธาตุน้ำดีค่ะ หมายถึงว่าธาตุต่างๆ คือในร่างกายของเรานะคะ มีประโยชน์ตั้งแต่ผลรากใบ รากกับใบนี่เขาจะมีรสฝาดนะคะ แล้วก็เคี้ยวแก้ท้องเสียเนาะ ใครที่มีปัญหาเรื่องท้องเสียนะ อะไรที่ฝาดๆนี่ก็จะช่วยได้ค่ะ กล้วยอย่างเงี้ยค่ะ กล้วยจะมีรสฝาดก็จะช่วยแก้ท้องเสียนะคะ ใครท้องเสียก็ทานกล้วยไปสักลูกสองลูกนะคะ จะช่วยยับยั้งค่ะ เพราะอะไรนะคะ รสหนึ่งรสฝาด สองกล้วยมีเกลือค่ะ เกลือเคเลียมภาษาเดนมาร์กว่าอย่างนั้นนะ ก็จะช่วยยับยั้งค่ะ เหมือนกับเวลาท้องเสียมากๆ ก็ดื่มน้ำเกลือแร่อย่างเงี้ยค่ะ ช่วยยับยั้งท้องเสียค่ะ ก็มาใส่อะไรก็ทำอร่อยค่ะ แซ่บนัวค่ะ คนที่บ้านเราก็ชอบกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออก ภาคอีสาน ภาคเหนือ คือทุกภาคเลยค่ะ มะกอก ภาคที่มีเยอะๆนะก็จะเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออกนะคะ ตามทุ่งไร่ปลายนาค่ะ เราจะเจอต้นมะกอกค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีคนเอามาเพาะปลูกเป็นดงๆเลยนะคะ ขายค่ะ พี่น้องขา เป็นเรียกว่าผลไม้ผักเศรษฐกิจ เรียกว่างี้ดีกว่าเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นผลไม้ที่ไม่ได้กินแต่เอาไปปรุงอาหารประมาณนั้นแหละ เหมือนมะนาวน่ะ มะนาวก็คือเป็นได้ทั้งผักผลไม้ เอามาทำเป็นน้ำผลไม้ น้ำมะนาวก็ได้นะคะ แล้วก็ไปปรุงเป็นน้ำมะนาวใส่น้ำจิ้มแซ่บ ใส่ส้มตำ ใส่ต้มยำทุกอย่างเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เมื่อทานแล้วนะคะ ด้วยความที่รสเปรี้ยว ก็ทำให้เราตื่นตัวค่ะ หายจากอาการเพลียค่ะ สดชื่น มีความสุขนะคะ อารมณ์ดีค่ะ เพลิดชิวหา จ้า มะกอกไทยในต่างแดนนะคะ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ เมาท์มอยกันในวันที่ 16 กรกฎานะคะ คุณแม่น้องข้าวพามารีวิวมะกอกจ้า จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ ขอเวอร์ชันภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะคะ Hello everyone, this is the olive, is the wild olive from Thailand. How we can find it in Denmark? Of course, it is import, and I find out in Asian shop you can buy this in this the มะกอก we call in Thai. You can see that this is a baby มะกอก. มะกอก in English is olive, and you know there are four kinds of olive in the world. One kind of olive, and we may know very well, that is olive that from Spain. You can see it in a supermarket that is already fermented and salt. You can eat with salad or make olive oil. And the second kind of olive, in this kind is a wild olive.
We use it for tom yum, som tam, dipping in Thai dish. And where we can find it, why? Because it's in the forest and sometimes in the rice field or in where is the people doing agriculture, you can find this. And the taste of this is give a little bit sour, ฝาด. I don't know ฝาด in English is maybe is not sweet, but when you eat this, after that you take the like mouthful of water, you can feel that it's sweet in your tongue. That kind of ฝาด taste. Yes, the third one of olive, it is the sweet olive. I never seen the fruits. I don't know how it look like, but it grow in Europe. And the fourth one is water olive. It grow into the river or where is water, and it grow. That's the habitat of that olive like to live around where it's humid and water. And that water olive, we in Thailand or in Asia, we eat it raw like a green mango. It give ฝาด taste, and the ฝาด taste is helping if you are diarrhea, and this can stop diarrhea, helping with that. And the olive and water olive or sweet olive that have many benefits to health. It can adjust all our mineral vitamin in the body, and like I said, that it's stop and helping with diarrhea. And the leaf, this, and the root, it give taste ฝาด. Other fruit is a little bit sour. You can feel a little bit ฝาด, but it's not strong ฝาด like the root and the leaf. Yes, that is one kind, and I'm very proud <laughs> of it because everything is important, everything is has been treated, preserved in the refrigerator in the cold temperature before I get it, and I never think that it can survive. I just try it. After I get this big stone, after we eat that with, I put in ส้มตำ, and then I just put on directly to the earth like this, like I used to do with avocado seeds or stone. I didn't do like other people. I just avocado. I just put directly on the earth, on the soil like this, And then just half of the stone like this one. And of course, it's not too much water because this is like to grow in the warm weather, warm country. So that's why I be careful about to give water. And I have three stone I put in a different pot. But this pot is kind of environment is might be good for them. That's why it's come up <laughs> like you see. And you see that the soil I had, I just bought from the shop, that it has been mixed already and have a little bit humid. And then this, you see the brown skin is the skin of peanuts. That peanuts I roasted and I use it and put in pad thai or som tam. And after I peel it, I just thought let put in the pot, this pot. That's why I put here. And you can see that that is come with surprising me, surprisingly. I was so happy. Thank you for watching. See you again next video. If you like it, thumb up and subscribe my channel, support my channel. Thank you. พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ากด subscribe ไว้ค่ะ ไปหาช้าหน่อยก็อย่าโกรธกันเด้อ รอกันนิดหน่อยจ้ะ ก็ยังไงก็ไปเยี่ยมกันแน่นอนจ้า สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ